สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมเช่นเดิมนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวเกมคีบตุ๊กตานะครับผมบนเว็บ lsm99.com นะฮะ เว็บนี้ผมแนะนำเลยมีเกมให้เล่นมากมาย ถ้าเพื่อนๆสนใจไง เดี๋ยวไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ โอเค หลังจากเรามาหน้าเว็บแล้วให้เราเข้ามาตุกเกมครับผม แล้วก็เข้าค่ายเกมเกมที่เราจะเล่นนะฮะ เกมคีบตุ๊กตาจะอยู่ค่ายนี้เลยครับผม Micro Gaming ครับผม ส่วนหน้านี้นะครับผม บอกทุกครั้งเลยว่าอย่าลืมเติมเครดิตก่อนเล่นเกมนะฮะ วันนี้ผมมีทุนอยู่ที่ 500 บาทนะครับผม หลังจากเราเติมเครดิตเรียบร้อยแล้ว ให้เรามาตรงนี้เลยครับผม Interactive นะฮะ เกมคีบตุ๊กตาจะชื่อว่า Happy Happy อะไรวะ Happy Monster Claw นะครับเพื่อนๆ มาส่วนตรงนี้นะฮะ จะเป็นรายละเอียดของเกมว่าเล่นยังไง คีบตุ๊กตายังไงประมาณเนี้ย ไม่ยากครับ มันมีแค่ 3 step step เลื่อน แล้วก็ step ล็อกเป้า แล้วก็ step กดให้มันคีบตุ๊กตานะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมขอปรับ bet ก่อน ผมจะปรับไป 50 บาทนะฮะ ส่วนตรงนี้ครับผม เดี๋ยวมาตรงนี้ ตรงนี้จะเป็นแบบบอกรายละเอียดว่าตุ๊กตากี่ดาวได้รางวัลเท่าไหร่ อย่างเช่น 6 ดาวตัวนี้ครับผม 5 ดาวตัวนี้อย่างเงี้ยฮะ ได้ 600 อะไรประมาณนี้ มันก็จะบอกไปครับผม อันนี้ 4 ดาว จะได้ 200 โอเค โอเคครับผม เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็นตู้ใหม่เลย ถ้าเพื่อนไม่อยากจะเล่นตู้นี้ สามารถกดแบบเปลี่ยนตู้ได้เลยนะครับผม มา แค่ขยับ แล้วก็ step 2 กดคีบครับผม ลุ้นกัน ลุ้นตัวแรกนะครับ ว่าจะได้เท่าไหร่ โอ้โห ได้แค่1ดาว 1 ดาวก็คีบต่อครับ เราจะลุ้นตัวแบบรางวัลใหญ่ๆครับเพื่อนๆ มาต่อครับผม คีบต่อฮะ ปรึบ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเพื่อนๆ เราสามารถคีบฟรีได้อีกเลย เพราะว่าจนกว่าเราจะคีบได้ อันนี้ 2 ดาวครับ 2 ดาว โอ้ย ผมลุ้นนะเนี่ย ทุน 500 นะครับผม เราจะได้รางวัลใหญ่หรือเปล่า จะได้ 4 ดาว 5 ดาว 6 ดาวหรือเปล่านะ มา อุ้ย ได้ดาวหนึ่งครับผม มา ยังไม่หมดตู้ครับ หรือว่าตังเราจะหมดก่อน <laughs> ลุ้นต่อครับผม ไม่ขึ้น เอาใหม่ครับผม คีบมาอีกทีนึง มา เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย5 ดาวครับเพื่อนๆได้5 ดาว ได้มา600ครับเพื่อนๆ โอเค วันนี้ทุนผม500นะ ผมได้กำไรมาแล้ว430 บาทนะครับเพื่อนๆ อย่างที่เคยบอกนะว่าเราได้กำไรแล้วเราควรหยุดนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาเล่นเกมตัวนี้สนใจอยากเล่นเกมตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวยังไงผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ